สวัสดีครับกลับพบกับ Porjai Rider กันอีกเช่นเคยครับผมคลิปนี้นะฮะก็จะพามาชมรถอีกหนึ่งรุ่นนะครับของค่าย BMW นะครับนั่นก็คือเจ้าตัว F900 คันนี้นะฮะเดี๋ยว ให้เจ้าของมาแนะนำหน่อยแล้วกันนะฮะว่ารถเนี่ย เป็นยังไงมีอะไรยังไงบ้างครับพวกส
สวัสดีครับ
เปคสวัสดีครับพบกันอีกแล้ว
พบกันอีกแล้ว
นะฮะ
ก็เป็นเครื่อง 900 นะฮะ เป็นทรง sport touring
อ่า
แรงแอบแรงนิดนึงเบาๆ แรงเบาๆแล้วก็
แต่แนวรถเนี่ยคือเป็น touring แล้ว
position position ท่านั่งเนี่ยเป็นกึ่ง
อ่า
touring
ฮะครับ
ก็แต่ว่าช่วงล่างอาจจะเป็นยังเป็นสปอร์ตอยู่ ก็เครื่อง 2 สูบ 900 ซีซี
ครับ
แรง ก็ความเร็วได้พอสมควรก็ประมาณสัก230
ก็ไม่แบบขี้เหร่นะของเราสิเพราะเครื่อง 900
ในเวลา ไม่ขี้เหร่ครับแต่ว่า เราไม่ได้ใช้ถึงขนาดนั้นอยู่แล้ว เรารถเดินทางเราก็อยู่ประมาณ104
ใช่
105ก็โอเคครับ
อันนี้เป็นปีไหนครับ
ปี 2020 ครับ
2020
เป็นหน้าจอจะเป็น
มาพาชมข้างหน้าก็ไฟก็เป็น LED หมดแล้วเนาะ
LED ใช่ครับ
มีไฟ daylight ด้วยเนาะ
แล้วก็เลี้ยวตาม
โอเค
แล้วก็เป็นหน้าจอ display ครับ เป็นหน้าจอ option เหมือน GSA
อ่า
แล้วก็คือมีอุ่นมือ
นี่
อุ่นมือจะเป็นตัวนี้นะฮะก็มี
ครับ
3 ระดับ
อืม
เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเป็น 3 ระดับร้อนไวมาก
อ่า
แล้วก็
โหมดมีอะไรบ้าง
โหมดก็จะมี Dynamic Pro นี่คือ
ครับ
เต็มที่
อืม
แล้วก็โหมด Rain ก็จะหน่วงคันเร่งนะครับ เวลาขี่ฝน โหมด Road ก็จะขี่ถนนขี่ในเมืองปกตินิ่มๆ smooth smooth แล้วก็เป็น
Dynamic
Dynamic
อ่า
มันก็จะแรงขึ้นมาอีกหน่อยนึง พอเป็น Dynamic Pro มันก็จะปลดเหมือนพวก เบรกพวกอะไร
โอเค ฝั่งนี้ล่ะ
ครับ ของนี้ก็
ประกับมีอะไรบ้างเนี่ยพี่โอ้เยอะแยะหมดเลย
ตัวนี้โช้คนะครับ เป็นโช้คไฟฟ้า โช้คหลังไฟฟ้า
ปรับอะไรได้บ้างเนี่ยพี่
ก็นี่นะฮะ ปึ๊บมันอย่างนี้หนึ่งคนกับหนึ่งสัมภาระความสูงเรื่องความสูง
อ๋อ
ตัวนี้เป็นความแข็งความอ่อน ตอนนี้เป็น dynamic ก็คือเราเซตแข็งไว้
อ่า
ถ้าเวลาปรับอ่อนก็กดมาเป็น road มันก็จะนุ่ม
อ๋อเข้าไปตั้งค่าได้อีกเนาะอืมอืม
แต่ว่าความสูงก็หนึ่งใช่ แล้วก็ เปลี่ยนเป็นสองอ๋อ มันต้องติดเครื่องครับ
โอเคไม่เป็นไรครับก็หลักๆก็มีโหมดให้เราปรับก็คือเป็นการปรับเรื่องของโช้คหลัง
ใช่ ใช่
เนาะ
แล้วก็มี cruise control
โอ้ cruise control ก็มีมา
มี cruise control ให้
ครับ
แล้วก็เป็นตัวเมาส์เป็นเนี่ยปรับ
ตามสไตล์ของ BMW อยู่แล้วเนาะก็เป็นเลื่อนจอต่างๆครับ
BM ใช่ครับมี โหมดสปอร์ตเนี่ยเป็นโหมดสปอร์ตปุ๊บมันจะขึ้นโชว์ traction โชว์เบรกว่าเราใช้ไปกี่เปอร์เซ็นต์
อ๋อหน้าจอมันก็จะเปลี่ยนไปนะ
แล้วก็บอกองศาโค้ง ฝั่งซ้ายเราโค้งไปลึกถึงเท่าไหร่ขวาถึงเท่าไหร่มันจะมีแล้วมันจะมาวิ่งวิ่งอยู่ตลอดแล้วมันก็จะมีmaximum
โอ้ ครับ
ว่าเราเคยทำสมมติ 37 องศา
อืม
ข้างขวาอาจจะเป็น 35 องศา แล้ว
มีบอกด้วยว่าเราเคยโค้งซ้ายขวาเท่าไหร่
มีบอกด้วยว่า ถึงสูงสุดเท่าไหร่แล้
อ่า
วในขณะที่วิ่งอยู่มันก็วิ่งไปวิ่งมา
ครับ
สองฝั่ง
อืม
แล้วก็ นะปึ๊บขึ้นมาก็มีระบบนำทาง อันนี้ต้องโหลดแอปของ
อ่า
BMW
<laughs> เหมือน
แล้วก็ต่อเพลงคือเราสามารถคีย์จากหน้าจอตัวนี้ได้
ครับ
ต่อโทรศัพท์แล้วก็เชื่อมกับแอป
อ่า ครับ
ครับแล้วก็ไม่มีอะไรมากครับ
ตั้งค่าทั่วไปเนาะแต่หน้าจอให้มาขนาดนี้ก็แบบถือว่าล้ำแล้วนะพี่
ใช่ก็คือบอกอันนี้ก็จะบอกอากาศไอ้ความร้อนเครื่อง
เนาะ อ่า
อุณหภูมิเครื่องนะครับกับอันนี้จะเป็นอากาศ
ภายนอก
ไฟก็จะเป็น auto พอกลางคืนก็ติดเอง
เฮ้ย
หรือว่าเราจะเลือกปรับเปิดเองก็ได้อันนี้ก็จะเปิดไฟเปิดแล้วฮะ
เดี๋ยวให้ดูไฟหน่อยนี่ นี่ฮะ ประมาณนี้ประมาณนี้
ถือว่าสว่างเป็น พอเป็น LED มาอย่างเงี้ยสว่างเลยครับ
ครับอืม
แล้วก็เป็น
ค่าต่างๆที่เกี่ยวกับตัวรถอะไรอย่างเงี้ยเนาะทริป A ทริป
ค่าต่างๆ ใช่มีสอง
B อะไรต่างๆเนาะโอเคก็ถือว่าละเอียดนะบอกเยอะอยู่พอสมควรเลย
ใช่ครับ ก็ ครับ มันไปปรับค่าได้อะไรเงี้ยแต่ผมก็ยังไม่เคยปรับเหมือนกัน
อ่าก็ลงรายละเอียดลึกๆไป
ใช่ครับ
อะไรอย่างเงี้ยเนาะอืม
ก็
หลักๆประมาณนี้โอ้ยเนาะ
อัตราการกินน้ำมันก็เขาเคลมไว้22กิโลลิตร
ครับ
ในความเร็วที่100ถึงไม่น่าเกิน120ขี่ smooth smooth นะฮะ
อ่า
ก็ทำได้อยู่ประมาณ20กว่าโลลิตรถือว่าประหยัดมากในกลุ่มรถ touring
โอ้ประหยัดนะประหยัดนะเพราะมันเป็น
ประหยัด วิ่ง
touring ในแนวแบบสปอร์ตอ่ะ
เวลาเติม200บวกนี่ก็เอาเรื่องเหมือนกัน
อ่าเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องปกติ
ก็อย่างว่า ความแรงย่อมสวนทางกับความประหยัด
ถูกต้องครับถูกต้องอ่า
เราก็อย่าไปซีเรียสกับมันแต่แค่มองว่าถ้าขี่แบบชิวๆประหยัดมาก
ใช่ใช่ อ่า ชิลเชลปรับ
อันนี้เปลี่ยนมาครับ
อ๋ออันนี้เปลี่ยนมาเนาะปกติจะเป็นตัวต่ำกว่านี้ใช่ไหมฮะ
เพราะว่าตัวนี้ ตัว ใช่ตัวนี้ตัวสีแดงเนี่ยมันจะเป็นS เขาเรียกรุ่นสปอร์ต
ครับ
แล้วก็จะเป็นสีขาวก็จะเป็นตัว low
อืม
มันก็จะเป็นชิวจะยาวขึ้นมาหน่อย แล้วก็เป็นตัว
อืม
Exclusive จะเป็นสีทอง
อ่า
ก็จะแตกต่างกันที่ชิวหน้า
ครับ
แล้วก็มีการ์ดแฮนด์ในตัวสีทองจะมีการ์ดแฮนด์แล้วก็บอกเป็น
อ๋อ อืม
high seat แต่ตัวนี้มันเป็น
อ่า
low seat มาผมก็ไปเสริมเพิ่ม
อ่านี่ครับเบา
อันนี้เสริมเพิ่มมาประมาณนิ้วหนึ่ง
ะก็จะมาประมาณนี้เลยเนาะ
ไม่เดิมๆมาเท่านี้ครับ
อ๋อคือทรงเบาะคือเป็นทรงแบบนี้เลยตอนเดียวแบบนี้โอเค
ผมเสริมประมาณ ทรงนี้ ใช่ ใช่ครับ
อ่า
อันนี้ผมไปเสริมมานิ้วหนึ่ง
ครับ
ของแต่งก็ไม่มีอะไรมีสกอตออยเลอร์
อืม อ่า
ติดอยู่ฝั่งนู้นตัวหยอดโซ่อัตโนมัตินะฮะสำหรับ
ครับท่อก็เป็นท่อเดิมนะ
ท่อเดิมครับเดิมๆครับ 94 เดซิเบล
เดิมๆเลยนะครับ อืม
ได้อยู่ได้อยู่
นี่
ยางก็เปลี่ยนใหม่มาเป็น T32
นี่ใช้ Bridgestone ด้วยนะฮะ
ใช้ Bridgestone ด้วยฮะเราขายเราต้องใช้ครับ
นี่ก็เป็นไฟท้ายนะ LED เลยนะฮะ
LED
อืม
แล้วก็จะมีตัวหยอดโซ่ที่ นี่ Scott Oiler สำหรับนักเดินทาง
อืม ก็จะเป็นหยอดอัตโนมัติใช่ไหมฮะ
ใช่ครับมันต่อกับ vacuum รถเราแล้วก็หยดมาที่จานสเตอร์แล้วน้ำมันก็จะวิ่งแต่วันนี้ผมปิดระบบไว้เพราะว่าเดี๋ยวมันอันตรายในสนาม
อ่า เอาไว้แบบเดินทาง
เดินทาง
ยาวๆเนาะ
ไม่ต้องมานั่งดูแลโซ่ไม่ต้องมานั่งฉีดโซ่ยืดอายุการใช้งาน
ใช่ ครับ อ่า ตัวนี้ก็มี quickshift มาให้ด้วยนะครับ
Quick shift ใช่ครับเป็นของเดิมโรงงานนะฮะเป็น quick shifter ขึ้นลง
ติดรถมาเลยขึ้นลงด้วย
ทั้งขึ้นทั้งลงครับแล้วก็เป็น
อือหือ
Scott Oiler แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัว
อ่า กระบอกของโช้คเป็นโช้คไฟฟ้าเนาะ
กระบอก ใช่ครับเป็นโช้คไฟฟ้าโช้คหลังไฟฟ้าโช้คหน้าไม่เป็นไฟฟ้าครับตัวนี้
อ่า ครับ อืมแล้วก็มีตัวยึด
ก็
rack กระเป๋า
เป็น rack กระเป๋าของเดิมติดรถ
แต่ว่าต้องซื้อกระเป๋าของศูนย์เท่านั้นนะฮะถึงจะติดได้
ต้อง ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็เอาเรื่องนะราคากระเป๋า
40,000ครับประมาณ 40,000 สองใบพลาสติกเข้ากับสีรถก็สวยดีนะครับแต่แล้วแต่ความชอบ
ดี ใช่ ใช่ แล้วถังน้ำมันล่ะพี่ความจุหรือวิ่งได้ประมาณกี่โลเต็มถัง
ความจุ17 ลิตรกว่ามั้ง
ก็ไม่ขี้เหร่นะก็เท่ากับ
ก็ ใช้รถทั่วไป
อ่าอ่าอ่าอืมแล้วยิ่งประหยัดน้ำมันด้วย
รถเดินทางกำลัง ใช่ครับ
แล้วการขับขี่ล่ะเป็นไงบ้างพี่ เบาะเบอะอะไรเงี้ยนั่งสบายไหม
เบาะผมต้องบอกว่าตัวเนี้ย ผมเสริมเบาะขึ้นมาครับแล้วซื้อเจลมาแต่ว่ายังไม่ได้ฝังเพราะว่า
อ่า ครับ
เบาะมันค่อนข้างกระด้างอันนี้เราต้องเล่าให้ฟังว่าด้วยความสเปคมันเป็นรถมันเป็นรุ่นสปอร์ต
อ่า
เบาะมันก็จะบางมันปวดตูดเวลาเดินทางไกลผมก็เสริมเบาะขึ้นมา
อ่า อ๋อ อ่า
แล้วก็เดี๋ยวฝังเจลเพิ่มอันนี้ก็ไปแล้วแต่ทุกท่านแต่ส่วนใหญ่ก็ทุกคนก็จะบ่นอย่างนี้แต่ว่านี่มันคือสไตล์ของเขา
โอเค เออ อ่า มันเป็นรถแนว sport touring ไงเนาะก็ประมาณนี้
ใช่ครับ เล็กๆกระทัดรัดขี่ในโค้งมันมากนะเป็นรถที่มันรถมันเล็กมันกระชับในโค้งโอ้โห
อืม อืม อ่าใส่ยับเลย
ไป ได้เลยโอ้โหนี้แบบ
อืม
สนุกครับวันนี้ขี่ในสนามสนุกมาก
อ่าแล้ววันนี้เอามาขี่ในสนามด้วย
ใช่ครับ
สุดแล้ว
บันเทิงโอ้โหแม่งก็แบบว่า
<laughs>
ได้ลองนะฮะได้ลองสมรรถนะภาพของยางนะฮะ
เนาะ ของยางด้วยแล้วก็
ว่าอันเนี้ยมันเป็นยาง
อืม
street เนี่ยเรามาใช้อ้าวเหยียบอะไรมาแล้วเนี่ย
ครับ
ไม่เป็นไรนะครับ
อ่า
ก็
อันนี้เป็นยางยังไงเนี่ยถ้าแบบตามหลัก
อันนี้ ตามหลักแล้วก็คือเป็นยางตรงสเปคก็คือ เป็น sport touring ครับ
ครับ
คือด้วยความสเปคของรถเป็นรถท่องเที่ยวรถเดินทาง
อืม
ถ้าเราใช้ยางสปอร์ตเลยอ่ะมันหมดเร็วเพราะว่าเราขี่รถกันเยอะ
อืมอืมอืม
ในมุมความคิดเห็นส่วนตัว
ครับ
ผมถึงเลือกใช้ยางที่เป็น sport touring
ครับ
ไม่ใช้ยางสปอร์ตเพราะว่า
อืม
compound ตรงกลางตรงเนี้ย
อืม
ที่แต่ละยี่ห้อทำออกมาหรือว่าเป็น Bridgestone เองเนี่ยตรงกลางเนี่ยช่วงนี้นะครับ
ครับ
จะเป็น medium ฮะ
อ่าอืมอืม
เพื่ อความคงทน ในเวลาเราวิ่งทางไกล
ครับ
แล้วก็ ข้างๆก็จะเป็นอีก compound
อ่า
ไล่ระดับลงไป
อ่า
ยิ่งเอียงก็ยิ่งนุ่มหนึบโหตอนร้อนๆอุ่นๆนี่
หนึบเลย
หนึบเลยหนึบเลยหนึบจริงๆแต่ว่าตอนนี้เหยียบอะไรเข้าไปแล้ว
อืม <laughs>
ไม่เป็นไร
ยังไม่น่าลึกเปล่า
นิดเดียวนะฮะ
อ่
ไม่น่าเข้า เป็นยางที่ดีครับ
อ่า
Bridgestone ก็ชื่อเสียงยาวนาน
ครับ
แล้ววันนี้เราได้มาร่วมทดสอบเราเป็นไงพี่
ดีมาก
feeling ดีเนาะ
ดีมาก
เราไม่ได้อวยเขานะ
ยางคือ
แต่ว่า
ยางมันโอเคอ่ะเออมันโอเค
มันโอเคคือต้องเข้าใจว่ามันเป็น top brand
ครับ
ซึ่งคุณภาพหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างโอเคอยู่แล้วในแต่ละรุ่นของรถ
อืมใช่ใช่ใช่
ก็ ผ่านการใช้งานเอง รวมมาทดสอบกันเองมันก็โอเค มันตอบโจทย์
นะ ใช่ใช่ใช่
ไปแนะนำพี่ๆเพื่อนๆกันได้ครับ
ครับ นี่ฮะ ก็ นี่ครับ BMW F900 ครับเป็นรถแนว Touring Sport นะครับ
ใช่ครับ
ถือว่าโอเคเลยล่ะเป็นรถที่น่าใช้นะฮะ
น่าใช้
สำหรับสายแรง
ไม่ต้องสายแรงคือสำหรับคนที่ ตัวเล็กก็ได้ขี่คล่องขี่ง่ายขี่ง่ายคือ
เออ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 ขี่ง่าย
แต่คนตัวสูงอย่างผมอะผมเลยต้องเสริมเบาะเพราะว่าองศาเข่ามันจะได้
มันจะพอดีหน่อยเนาะโอเคได้
พอดีหน่อย position ท่านั่งผมก็เลยเสริม
จัดไป
นอกนั้นก็ ขี่สนุกเครื่องสองสูบ
เนาะ อืม
ก็ให้อารมณ์มา
torque จัดๆหน่อย
คือ
งั้นเถอะ
ผมคิดว่ามันน่าเป็นสองสูบเรียงเนี่ยเป็น parallel เนี่ย
อ่า
ผมคิดว่ามันจะต้องรอรอบแบบโป๊
อ่า
ดมา แต่ว่าด้วยความที่เป็น BMW หรือหลาย ๆ ค่ายที่พัฒนาระบบองศา cam หรือข้อเหวี่ยงหรืออะไรเงี้ย มันกลายเป็นรถที่เปิบมาเลย
อ่า torque จัดๆ
ขี่สนุกขี่
torque จัดๆจัดไปโอเคก็ประมาณนี้ฮะกับ
สนุกครับขี่สนุก
BMW F900 นะฮะนะ ตัวแรงตัวนี้นะครับก็โอเค ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับพาชมกันแค่นี้แล้วกันเนาะ ครับผมก็ยังไงก็ติดตามได้นะครับ กับร้าน
นั่งยางฮะนี่เลยตามเพจได้เลยครับ
นั่งยาง นี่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  นี่ครับ ร้านนั่งยางครับอยู่สระบุรีนะครับหรือนี่
ครับผม
เข้าไปที่เพจนี้ได้เลยนะครับนะสนใจยางอะไรก็สอบถามกันได้
ครับ
โอเคครับผมก็ประมาณนี้ครับถ้ายังไงก็อย่าลืมครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจผมด้วยกันนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวพาไปชมรถสวยๆอีกหลายๆรุ่นแล้วกันเนาะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ